ไม่ใช่
โอ้โหยกกล้องกันแบบว่าพี่อุ้ม
สามารถจ้าเพราะนี่คือศิลปินช่องวัน 31 นะคะ ที่พวกเขาเองก็ตื่นเต้นมากๆที่มาเจอกับทุกๆคนนะคะ ถือว่าเป็นคำขอบคุณนะคะ
ใช่
ที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เชิญศิลปินนั่งประจำที่ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะประจำที่เลยค่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฉันรู้นะว่าหลายคน1 2 3 4 5 6 7 8
แก เกิดการคำนวณในหัว
ใช่ไหมคะ พี่อุ้ม
จ๋า
ตอนนี้มีคนนับแล้วนะ1 2 3 1 2
คำนวณ เอาล่ะทีมงานนะคะทีมงานจัดเซตเลยนะคะเชิญได้เลยค่ะทุกคนค่ะมองหน้าทีมงานด้านหน้านะคะเดี๋ยวทีมงานจะพาทุกคน
เดินเลย โอเค ประจำที่ค่ะ ประจำที่ค่ะ อีกได้เลยนะคะ ขึ้นมาอีกได้เลยค่ะ
ทุกคนค่ะไม่มีการแวะนะคะเพราะว่าข้างหลังเขารอนานมากเลยนะเราสงสารคนข้างหลังเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาได้เลยนะคะขึ้นมาต่อๆกันเลยค่ะ
ศิลปินที่อยู่ด้านหน้านะคะมีหนูเล็กนะคะจอมโจรดอกไม้ขาวค่ะนี่น้องอินเตอร์ด้วยทุกคนเตรียมบัตรคิวไว้ในมือเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วแล้วยื่นเจ้าหน้าที่เลย
มาเลยค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยจะได้เจอโตโต้โตโต้หรือเปล่า เดินตรงไปก่อนเลยนะคะถ้าขวามือว่างถ้าขวามือว่างเดินตรงไปเลยนะคะ
เชิญค่ะ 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 คุณแม่ลงมาได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะ
ระวังนะคะระวังนะคะ
มองทางด้วยนะคะถ่ายวิดีโอมองทางด้วยนะคะ
มันมีทางต่างระดับอยู่นะ
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะเอาให้ครบเลยค่ะมาค่ะด่วนค่ะด่วนค่ะโอเค โอเค เชิญลงค่ะลงค่ะ
ปฏิทินอยู่นะคะมีโตโต้นะคะมีไข่มุกค่ะมีพลอยนะคะมีก้องวิทยานะคะมีน้องเบสนะคะ มีพี่ไบร์ทนรพัฒน์นะคะมีไดมอนด์มีบินมีปลื้ม น้องอินเตอร์หนูเล็ก
เราต้องเดินมาให้ชนแถวข้างหน้านะคะ เชิญค่ะเซตนี้ลงได้แล้วค่ะเซตนี้ลงค่ะเชิญค่ะ ทุกคนถือบัตรคิวมาด้วยนะคะ เวลาก้าวขึ้นถือบัตรคิวทุกคนนะคะ ถือบัตรคิวด้วยนะ อ่ะเดินจ้า เดินเลย เดินเลย มาให้สุดทางเลยค่ะ มาให้สุดทางเลย
ทุกคนเดี๋ยวพอเดินขึ้นมาระวัง step นะ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะ ตอนที่ถ่ายเซลฟี่หรือถ่ายวิดีโอมองข้างล่างอยู่ บางทีเราอาจจะอ้าวทำไมทุกคนหายไปไหนหมด
พี่อุ้ม
ตกเวทีค่ะ
น้องชอบท่าทุกคนมากเลยอ่ะ นี่เดินขึ้นมาบนเวทีทุกคนอยู่นี้
ถอด
<laughs> ลงไปเศร้ามากนะ
ได้แล้วนะมึงได้หมดเลยแต่ว่าเอาไม่ได้ record จ้ะ AirDrop ข้างก็ไม่ได้ไง
เศร้านะ เออพวกเธอ เธอกดถ่ายวิดีโอกดอัดไว้ด้วยนะ แล้วไม่ใช่มาเมมเต็มบนเวทีนะ
ทุกคนบนเวทีอ่ะคือศิลปินที่เราเคยดูในจอทีวีช่องวัน 31 วันนี้เขามานั่งให้เราแบบเห็นตัวเป็นๆนะคะ แล้วยื่นปฏิทินมอบให้ปฏิทินที่ส่งให้แทนคำขอบคุณทุกคนนะคะ
ใช
อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ
่
ที่ติดตามผลงานของช่องวัน 31 ในทุกๆโปรแกรมเลยนะคะ ด้านบนเวทีนะคะ มีหนูเล็กมีเสื้อสีเหลืองได้จบจนดอกไม้ขาวนะคะ วันนี้สวยนะคะ อาจจะจำไม่ได้ น้องอินเตอร์รุ่งระดาไลลาธิดายักษ์ภาค2กำลังจะอวสานแล้วฝากติดตามด้วยนะคะ
ศิลปินต้องรอให้เขาประจำที่ก่อนแล้วค่อยแจกนะคะ ศิลปิน
ศิลปินใจเย็นนิดนึง ตอนนี้เราไม่ต้องห้ามคนผู้เข้าแข่งไม่ใช่ผู้แข่งขันผู้โชคดีทางบ้านแล้วห้ามศิลปิน
ห้ามศิลปินแทน ศิลปินอย่าเพิ่งแจกถ้าเขายังเดินไม่ถึงประจำที่เรานะคะ ศิลปินอย่าเพิ่งแจกนะ ให้เขาประจำที่เราก่อนนะคะ ไม่ต้องแจกคนที่เดินผ่านนะคะ
ข้างๆน้องอินเตอร์นะคะ คือน้องปลื้มนะคะ ตอนนี้น้องปลื้มมีผลงานชีวิตภาค2กับน้องโตโต้ค่ะ สองพี่น้องจากสิ้นลายโซ่นะคะโอ้โหสองคนนี้นะจะบอกให้ว่าเบื้องหลังการทำงานนะร้องสดร้องด้วยนะ
ใช่ เออ
ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่มารอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทุกๆผลงานของช่องวัน 31 นะคะ เดินเลยนะคะ เดินไปถ้าขวามือเราว่างเดินไปเลยค่ะ เดินให้สุดเลยระวังนะคะ ระวังพื้นข้างล่างค่ะ
ประจำที่แล้วก็ค่อยแจกนะจ๊ะศิลปินโอ้ยใจเย็นๆเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ไม่เพราะว่าผลงานของเราอ่ะมันออกอากาศไปหลายๆประเทศ
ค่ะ
และที่สำคัญคือมีหลายภาษาด้วยไง
ใช่
จีนเอยอะไรเอ่ย
แล้วพอที่นี่นะคะ เราก็มาต่อแถวด้วยเหมือนกัน
ขอบคุณมากๆนะคะ Thank you very much. ありがとうございます
เออหลายภาษา
สวัสดีค่ะ
เออสามแล้วนะ เออ ภาษาไทยอีกหนึ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ภาษาอีสานค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณนักๆกับเจ้า
เออ ภาษาเหนือจ้ะ เออ ภาษาใต้จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เอ้
อย่างแรงเลยนี่
ย ความสามารถพิเศษแล้วเราเนี่ย
ทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถือบัตรคิวไว้ในมือนะ ถือเลขคิวไว้ในมือนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดได้แล้วนะคะ ไม่แช่คุยนานนะคะ ไม่ถามไถ่ว่าวันนี้กินอะไรมา
เชิญจ้า เชิญได้เลย
ท้องผูกหายหรือยังไม่เอานะคะ เดี๋ยวค่อยไปคุยช่องทางอื่นนะคะ
เธอดูเมมโทรศัพท์ไว้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอมาลงไปแล้วเมมเต็ม เออ อดเลยที่ถ่ายมา
เชิญเดินได้เลยค่ะเชิญเดินได้เลยยินดีด้วยนะได้มีโอกาสมารับปฏิทินจากมือของศิลปินช่องวันเลยนะคะ
มองทางด้วย มองทางด้วยค่ะมองทางด้วยนะคะคุณแม่มองทางด้วยว้ายคุณ
เจ็บไหม
มองทางด้วย โอเค
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนี่นะระวังด้วยนะทุกคนตรงที่มันมีเส้นสีขาวๆอะค่ะมันจะมีทางต่างระดับอยู่นะระวังด้วยนะเพราะว่าเท้าสามารถตกลงไปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะปฏิทินอยู่นะคะมีโตโต้นะคะมีไข่มุกค่ะมีพลอยนะคะมีก้องวิทยานะคะมีน้องเบสนะคะ มีพี่ไบร์ทนรพัฒน์นะคะมีไดมอนด์
มาได้เลยค่ะมาได้เลยค่ะ
ระวังนะคะระวังนะคะ
มองทางด้วยนะคะถ่ายวิดีโอมองทางด้วยนะคะ
มันมีทางต่างระดับอยู่นะ
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะเอาให้ครบเลยค่ะมาค่ะด่วนค่ะด่วนค่ะโอเค โอเค เชิญลงค่ะลงค่ะ
ไม่ใช่หรอ
โอ้โหยกกล้องกันแบบว่าพี่อุ้ม
สามารถจ้าเพราะนี่คือศิลปินช่องวัน 31 นะคะที่พวกเขาเองก็ตื่นเต้นมากๆที่มาเจอกับทุกๆคนนะคะถือว่าเป็นคำขอบคุณนะคะที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้เชิญศิลปินนั่งประจำที่ได้เลยค่ะ
ใช่ เชิญค่ะประจำที่เลยค่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฉันรู้นะว่าหลายคน1 2 3 4 5 6 7 8
แก เกิดการคำนวณในหัว
ใช่ไหมคะ พี่อุ้ม
จ๋า
ตอนนี้มีคนนับแล้วนะ1 2 3 1 2
คำนวณ เอาล่ะทีมงานนะคะทีมงานจัดเซตเลยนะคะเชิญได้เลยค่ะทุกคนค่ะมองหน้าทีมงานด้านหน้านะคะเดี๋ยวทีมงานจะพาทุกคน